สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอขายพูลวิลล่าเนื้อที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้า ตารางวา ตั้งอยู่ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัด Chonburi ทำเลที่ตั้งดีมากค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนใกล้ถนนสุขุมวิทเข้ามาเพียง ห้า นาทีเท่านั้น วิวเขาสวยงามอากาศดี ไม่ไกลจากชายหาดบางเสร่เพียง ห้า กิโลเมตร ที่ดินรูปสี่เหลี่ยมติดถนนสาธารณะคอนกรีตถึงสองด้านด้วยกัน มีกำแพงสูงล้อมรอบบริเวณเขตแดนของที่ดิน มีความเป็นส่วนตัวเงียบสงบ มีโซนสิ่งปลูกสร้างขนาดพื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร มีพื้นที่จอดรถได้หลายคันเลยค่ะ มีการตกแต่งสนามหญ้าที่กว้างขวาง มีต้นไม้ดอกไม้ประดับรวมถึงผลไม้หลากหลายชนิด พร้อมทานผลเลยค่ะ มีโซนสวน โซนสนามหญ้า ประดับตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับสวยงามแล้วก็ยังมีสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังสองชั้น มีสระว่ายน้ำขนาดความกว้าง ห้า เมตร และความยาวอยู่ที่ เก้า เมตร ยังมีสระเด็กแยกอยู่ด้วยนะคะ บ้านตึกปูนสองชั้น ด้านหน้าจะเป็นระเบียงกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนของบ้านชั้นล่างจะมียกพื้นสูงนะคะ จากพื้นดินอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร เข้ามาภายในบ้านจะมีห้องโถงกว้างๆอยู่หนึ่งห้องค่ะ ภายในบ้านมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก ห้องแม่บ้านมีห้องน้ำภายในตัวหนึ่งห้อง รวมถึงมีโซนครัวยุโรป และมีโซนพื้นที่รับประทานอาหารขนาดกว้างขวางเลยค่ะ ยังมีห้องเก็บของแล้วก็ยังมีฟิตเนสส่วนตัว ซึ่งครบวงจรเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ ต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ถูกออกแบบให้พื้นที่ใช้สอยครบวงจรแล้วก็มีความคุ้มค่ามากๆค่ะ ทุกห้องมีความกว้างขวาง มีขนาดกว้างขวาง แล้วก็ยังมีห้องน้ำภายในตัว รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ built-in ต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าแถมฟรีให้ไปด้วยค่ะ ชั้นสองนะคะ จะถูกออกแบบให้มีหน้าต่างบานกระจกกว้างๆ ซึ่งทำให้เห็นวิวเขา หรือว่าบรรยากาศลมโชยเข้ามาภายในบ้าน ทั้งหมดนี้เจ้าของเสนอขายในราคา สิบหกล้านห้าแสนบาท พร้อมเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าหลัก ถือว่าเป็นบ้านพูลวิลล่าที่มีขนาดพื้นที่กว้างขวาง ทางเข้าออกถือว่าสะดวกสบายมากค่ะ ยังใกล้กับถนนสุขุมวิทเพียง ห้า นาทีเท่านั้น มีทั้งวิวสระน้ำ วิวเขา และยังใกล้ชายหาด ห้องนอนห้องนี้ถือว่าเป็นห้อง master ซึ่งด้านหน้าจะเชื่อมกับระเบียงกว้างๆ มีตู้เสื้อผ้า built-in มีห้องน้ำขนาดกว้างขวาง และยังมีห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ เรามาดูห้องออกกำลังกายขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ริมสระว่ายน้ำ ซึ่งห้องนี้เป็นห้องออกกำลังกายแบบครบวงจร เครื่องออกกำลังกายครบเลยค่ะ และก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวอีกหนึ่งห้อง สนใจบ้านหลังนี้นัดชมล่วงหน้าก่อนได้เลยค่ะ
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.